มนุษย์เนี่ยนะมันก็เคยเดินแล้วก็มีแผลเป็นกันทุกคนแหละยายว่าถ้าเราไม่มองว่าแผลเป็นนั้นน่ะมันเป็นทั้งหมดของชีวิตเรานะมันก็เป็นแค่ตรงนั้นนิดเดียวเองคืออย่าอย่าไปจมจอมอยู่กับอะไรที่จบแล้วก็มองทุกอย่างไว้ในภาษาที่มันเป็นการปฏิบตัติคือชีวิตมันคือกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าถึงกระแสะของความจริงว่าไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันจะสบายมากมันจะอิอิ่งง่าย <c oughs> มันไม่ิ <c oughs> อ่ไม่ใช่อิอ่อิแบบตะใจนะคือมันง่ายง่ายอ่ะง่ายง่ายมันเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้มันยังไม่ได้เพราะมันตึงไปถอยไปหายใจลึกๆก,ก่อนแล้วไงาหายใจอย่างเดียวมันจะสามารถเหรอไม่ใช่หายใจอย่างเดียวหายใจอย่างมีสติ แล้วพอสติมันอรักษขาจิตได้มันเป็นอลักษขาเดียวที่จะทําให้เราคมที่สุดแล้กลับเข้าไปแก้ปัญหานั้นอย่างมีปัญญามันก็มีคําว่าสติปัญญา mm hmm. ทุกอย่างต้องแก้ไขมันจึงเปลี่ยนแปลงแต่บางเรื่องถ้าแก้ไขตอนนี้ไม่ได้คุณเอาคนอื่นมาแก้ไขถ้าตอนนี้คนอื่นก็ไม่ได้คุณถอยออกไปก่อนมันมีตั้งหลายเทคนิคนะ่ะ mm hmm.